ทำไมทำฝืนตา <laughs> ทำไมมีหลายอย่างนะเราเนี่ย ยิ้มหวานดิ ยิ้มหวานดิ ยิ้มหวาน ยิ้มหวานดิ เอายิ้มหวาน อย่างนี้ยิ้มหวานแล้ว เออยิ้มหวานนั่นนั่น อันนี้ เอายิ้มหวาน เอายิ้มหวาน น่ะยิ้มหวานแล้วลูกอ่ะ ไหนยิ้มหวานดิ ยิ้มหวาน
ทำตาเซ็กซี่
ยิ้มหวาน อันนี้อันนี้อันนี้ นอนนอน ยิ้มหวานดิ ยิ้มหวาน ยิ้มหวานเออยิ้มหวาน <laughs> เอายิ้มหวานเดี๋ยวนี้เหรอลูกล่ะเอออันนี้อันนี้ บายบายดิบายบาย บายบายไหนบายบายทำไง ทำดีๆดิมันยังไงเนี่ยยิ้มหวานแล้วเอ้ย บายบาย